เนตร นางสงกรานต์ชลบุรีประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา น้ำผึ้งรู้สึกดีใจ แล้วก็ภาคภูมิใจกับตำแหน่งนี้มากๆ ระยะเวลาหนึ่งปีมันผ่านไปไวจริงๆค่ะ น้ำผึ้งอยากขอขอบคุณท่านธวัชชัยศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ท่านประภัสราศรีทอง นายกเหล่ากาชาด พ่อแม่พี่น้องเหล่ากาชาดทุกๆคน รวมไปถึงหน่วยงานทุกภาคส่วน ที่ได้มอบมงกุฎและสายสะพายอันทรงคุณค่าแห่งนี้ให้กับน้ำผึ้ง แต่ทุกคนคะ น้ำผึ้งจะไม่มีวันนี้เลย น้ำผึ้งจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง ถ้าน้ำผึ้งขาดบุคคลสำคัญ นั่นคือพี่เลี้ยงค่ะ พี่เก่ง เป๊บางแสน พี่นิว ร้านเช่าชุดสวยสะบัด ขอบคุณพี่เลี้ยงสองคนนี้ ที่คอยมอบโอกาสดีๆ ให้กับน้ำผึ้งอยู่เสมอ ขอบคุณช่างหน้าสวยๆ จากพี่อาร์ต ช่างผมสวยๆ จากพี่โอม และชุดไทยสวยๆ จากบ้านชุดไทยคุณอาร์ต ขอขอบคุณพี่โน้ต พี่แมน พี่เพลงพิน และพี่แอนดรอย ที่คอยติวคำถามคำตอบให้กับน้ำผึ้ง ขอขอบคุณค่ายนางงาม หัวเมืองตะวันออกนะคะ เป็นอีกหนึ่งบ้านสำคัญที่คอย support น้ำผึ้งให้มายืนอยู่จุดจุดนี้ ขอขอบคุณท่านนายกไข่ไมตรีประเสริฐ เทศบาลตำบลดอนหัวฬ่อ ที่เชื่อมั่นในตัวน้ำผึ้ง และเป็นผู้สนับสนุนในการประกวด ขอขอบคุณครอบครัว ที่คอยส่งแรงเชียร์แรงใจอยู่ข้างเวทีเสมอ support น้ำผึ้งมาเสมอ สำหรับวันนี้ น้ำผึ้งอยากฝากถึงนางงามทุกๆคนนะคะ ทำให้เต็มที่ที่สุด ขอให้โชคดีทุกคน ไม่ว่าผลการตัดสินจะออกมาเป็นแบบไหน จงเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ และทำให้เต็มที่ที่สุด มาเป็นครอบครัวนางสงกรานต์ชลบุรีไปด้วยกัน สุดท้ายนี้ ไม่ว่าน้ำผึ้งเองจะเลือกเดินเส้นทางไหนต่อ น้ำผึ้งอยากให้ทุกๆคนได้จดจำเด็กน้อยคนคนนี้เอาไว้ น้ำผึ้ง นางสาวสุภัสสรพรพิคเนต นางสงกรานต์ชลบุรี ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องน้ำผึ้งสุภัสสรพรพิฆเนศมากๆเลยนะคะ เชื่อเลยว่าไม่ใช่แต่ปฏิบัติหน้าที่ปีนี้เท่านั้นด้วยความผูกพันต่างๆนะคะ ปีต่อๆไปนะคะ ก็จะเห็นเธอช่วยเหลืองานของจังหวัดชลบุรีอย่างแน่นอนค่ะ
ครับตอนนี้เรารอลุ้นผลนะครับเนาะ
เราลุ้นผลนะคะ